คุณผู้ฟังคะช่วงนี้นะคะเรามาพูดคุยกันวิเคราะห์ถึงสถานการณ์ระหว่างอิหร่านแล้วก็อิสราเอลค่ะว่าจะดำเนินต่อไปในทิศทางไหนนะคะซึ่งวันนี้ทางรายการได้รับเกียรติจากรองศาสตราจารย์ดร.สมชาย ภคภาสน์วิวัฒน์นักวิชาการอิสระด้านเศรษฐศาสตร์และการเมืองวันนี้อาจารย์จะมาร่วมพูดคุยวิเคราะห์ในรายการกับเราค่ะตอนนี้อาจารย์พร้อมอยู่ในสายกับเราแล้วสวัสดีค่ะอาจารย์สมชายค่ะ
สวัสดีครับ
ครับครับสวัสดีทั้งสองท่านนะครับ
ครับท่านครับสถานการณ์อิหร่านอิสราเอลครับแนวโน้มในการที่เกิดขึ้นเนี่ยทิศทางจะไปทางไหนบ้างครับ
อันนี้อยู่ที่ตรงนี้คือทรัมป์นะครับกับอิสราเอลทำในลักษณะที่จะบีบนะครับโดยเฉพาะทรัมป์เนี่ยบีบเรื่องหนึ่งก็คือนำไปสู่การเจรจา นะครับแต่ว่าเป็นการเจรจาบนเงื่อนไขที่สำคัญก็คือว่า ทางอิหร่านจะต้องไม่มีการ enrich เรื่องยูเรเนียม enrich ยูเรเนียมคือการเพิ่มความเขาเรียกว่าหนาแน่นนะครับถ้ามันเพิ่มมาถึงระดับหนึ่งนะครับเช่นมาถึง 90 เนี่ยก็แปลงมาเป็นทำเป็นอาวุธนิวเคลียร์ได้ซึ่งอิหร่านตอนแรกไม่ยอมคือจะขอให้มันมีการ ทำเข้าไป enrich ในระดับหนึ่งแต่เพื่อระหว่างไม่ใช่เพื่อทำอาวุธนิวเคลียร์แต่ทรัมป์กับทางด้านอิสราเอลไม่ต้องการครับอีกทางหนึ่งก็คืออิสราเอลเองดำเนินมาโดยตลอดนะครับโดยมีบางครั้งก็มีก็บอกเฮ้ยไม่ได้เป็นไปตามทรัมป์แต่จริงๆทรัมป์ก็คือพูดง่ายปิดตาข้างหนึ่งให้เขาทำก็คือเล่นงาน ในเรื่องของอะไรครับเล่นงานในส่วนของการเป้าหมายที่หนึ่งก็คือทำลายความสามารถหรือ facility ทางด้านนิวเคลียร์ของทางด้านอิหร่านนะครับเพื่อจะไม่ให้อิหร่านเนี่ยมีความสามารถในการผลิตอาวุธนิวเคลียร์ สองก็คือทำลายไอ้ตัวขีปนาวุธนะครับที่เล่นงานเขาโดยเฉพาะเรื่องของ launcher กับอันที่สามไม่ได้พูดแต่พอจะเรียกว่ารู้ก็คือต้องการที่จะนำไปสู่การเปลี่ยนแปลงทางการเมืองนะครับ อันนี้คือเป้าหมายของเขาเนี่ยสามประการทีนี้สิ่งที่เกิดขึ้นก็คือว่าขณะนี้อิสราเอลเนี่ยประสบความสำเร็จได้เพียงระดับหนึ่งเท่านั้นเองก็คือโจมตีบนเรื่องของฐานทหารโจมตีผู้นำอันนี้สำคัญมากก็คือต้องการที่จะเรียกว่าเล่นงานกองก็เรียกว่าบุคลากรนะฮะที่เกี่ยวข้องกับการ ป้องกันประเทศและหลังนี้ก็คือเล่นงานพวกที่เขาเรียกว่าพวกนายทหารใหญ่โตแล้วก็พวกนักวิทยาศาสตร์นะครับทำได้ระดับหนึ่งแต่มันยังอยู่ในลักษณะที่ยังไม่หมดเพราะเนื่องจากว่ามันมีฐานปรมาณูที่เฟอร์โดเนี่ยเป็นฐานซึ่งเรียกว่าทำลายยากมากเพราะว่าอยู่ใต้ดินเนี่ยเป็นสิบสิบเมตรแล้วก็มีคอนกรีตเนี่ยขึ้นมาเพราะฉะนั้นในกรณีตัวนี้จะเป็นประเด็นว่าทางอิสราเอลไม่มีเขาเรียกว่าทางด้านเทคโนโลยีหน้าบอมมีประเทศเดียวในโลกที่มีไอ้บอมประเภทที่ทำลายล้างตรงนี้ได้เขานะครับอันนี้ก็คือเป็นเขาเรียก bunker buster bomb ซึ่งอเมริกาเนี่ยนะครับมีเพราะฉะนั้นออกมาเป็นแบบเนี้ยนะฮะก็คือว่า
ค่ะ
ตอนนี้ถ้าปล่อยให้สถานการณ์ไปเรื่อยๆอิหร่านเองก็ตอนนี้ก็ต้องอ่อนแอลงก็คือว่าไอ้แม้ว่าจะยิงขีปนาวุธได้แต่ดูจากแล้วขีปนาวุธที่ launcher เนี่ยก็ถูกทำลายไปพอสมควรแต่อิหร่านก็ยังมีเขี้ยวเล็บอยู่เมื่อวานนี้ก็ยังเล่นงานแล้วก็ที่เขี้ยวเล็บเอามาเล่นทำลายอย่างเช่นเขาเรียกว่าทางด้านของโรงพยาบาลซึ่งนั่นหมายความว่าสามารถฝ่า เรื่องของการปกป้องของอิสราเอลได้เพราะฉะนั้นทางด้านอเมริกาก็มองว่าถ้าปล่อยไปเรื่อยๆนะฮะระยะเวลาเนี่ยในกรณีอาจจะทำให้เกิดประเด็นปัญหานะครับว่าเอ๊ะมันยืดเยื้อเนี่ยพอยืดเยื้อเนี่ยมันจะหมายว่าอิสราเอลจะได้เปรียบนะฮะถ้ายืดเยื้อไปเรื่อยๆในกรณีอิสราเอลอาจจะมีลักษณะที่เรียกว่า จากความได้เปรียบเนี่ยเริ่มจะมีการเสียเปรียบเพราะสิ่งที่เกิดขึ้นก็คือทรัมป์ตอนนี้ได้เล่นมีการหนึ่งนะฮะเล่นงานโดยการแสดงออกว่าตั้งใจที่จะเล่นงานอิหร่านแต่จริงๆแล้วต้องการทำสองเรื่องขู่ให้มันรู้สึกว่าเฮ้ยขู่จริงๆขู่จะเอาจริงซึ่งอันนี้ไม่ปฏิเสธว่าจะเอาจริงแต่วันที่สองยังไม่เอาจริงแต่ขู่เพื่อที่จะให้นำไปสู่เจรจาด้วยการนำเอาเรียกว่าเรือลำที่3นะครับจากแล้วก็กองกำลังต่างๆมีการเตรียมพร้อมมีการโยกย้ายเพื่อบอกอิหร่านบอกว่าถ้าคุณไม่ยอมนะครับในการที่จะเรียกว่าล้างนี้ในกรณีที่อเมริกาจะเข้าร่วมอย่างแน่นอนนะครับแล้วขณะนี้อิหร่านก็ท้าทายบอกเอ้ยถ้าคุณเข้าร่วมผมก็จะเล่นงานฐานทหารคุณและยังพูดถึงด้านอื่นๆซึ่งจะไปผลกระทบเพราะพูดง่ายตอนนี้สถานการณ์อยู่ในระหว่างที่ทรัมป์เนี่ยกำลังใช้กลยุทธ์อันหนึ่งก็คือตอนนี้ได้ต่อระยะเวลาตอนแรกบอกอีกวันสองวันเนี่ยจะเล่นงานแล้วตอนนี้ให้เวลา2
ค่ะ
อาทิตย์และนี่ก็คือเป็นช่วงที่ให้อิสราเอลเล่นงานนะครับแล้วขณะเดียวกันก็เป็นการบีบเพื่อที่จะนำไปสู่การเจรจาอันนี้คือสถานการณ์ที่กำลังเกิดขึ้นขณะนี้ครับ
ครับ
ค่ะอาจารย์คะและแบบนี้เนี่ยส่งผลกระทบกับชาวโลกแล้วก็ประเทศไทยยังไงบ้างคะ
จริงๆอันนี้ผมคิดว่าผลกระทบนะฮะจะมันก็มีบางส่วนนะฮะก็คือหนึ่ง ผลกระทบขณะนี้เรายังไม่รู้แน่นอนว่าจะมีการโจมตีหรือว่าจะมียังไงบ้างแต่ว่าภายตอนนี้จะเป็นการต่อสู้ระหว่างสองประเทศอเมริกาเข้าไปช่วยเหลือแต่ไม่ได้ช่วยเหลือในการบุกแต่ช่วยเหลือในการป้องกัน เพราะฉะนั้นแต่ว่าเราไม่รู้ว่าจากนี้ไปเนี่ยจะมีการบุกเข้าไปที่อิหร่านและอิหร่านก็จะมีการ ตอบโต้ด้วยการนะหนึ่งทำลายฐานทหารของอเมริกาหรือเข้าไปเล่นงานเรียกว่าช่องแคบฮอร์มุซนะครับหรืออีกด้านหนึ่งก็คือไปเล่นงานเขาเรียกว่าทางด้านน้ำมัน เรื่องน้ำมันในประเทศพันธมิตรนะครับซึ่งจริงๆประเทศเหล่านี้ก็ออกมาแสดงตัวตนในลักษณะที่ไม่เห็นด้วยกับเรื่องอิสราเอลจริงๆลึกๆก็คือไม่ต้องการที่จะมีปัญหากับอีกส่วนหนึ่งก็คือเรื่องที่ อิสราเอลเนี่ยเล่นงานส่วนหนึ่งก็คงเรื่องของ ทางด้านของ facility ทางน้ำมันเพราะฉะนั้นความเป็นไปได้ในส่วนเหล่านี้แม้ว่าจะมี มีไม่มากนะฮะเรื่องของ การรบคนอื่นแต่นี่ไม่ปฏิเสธว่ามันมีโอกาสเป็นไปได้
ครับ
นะครับอาจจะไปกระทบน้ำมันเพราะภายใต้ความยังไม่แน่นอนอยู่เนี่ยนะฮะแต่ที่แน่นอนคือเรื่องกำลังจะตื่นเต้นมากขึ้นจะนำไปสู่สันติภาพหรือเปล่าสันติภาพในการเจรจาเพื่ออิหร่านยอมหรือไม่ในการที่จะไม่มีการผลิตเพราะในขณะที่อยู่ในช่วงที่เป็นหัวเลี้ยวหัวต่อจะเกิดสงครามหรือไม่เกิดนะครับแต่ว่าขณะนี้ก็มีสงครามอยู่ตลอดเวลาอาจจะไปทำลายเรื่องของน้ำมันเพราะฉะนั้นสิ่งแรกที่ต้องระวังก็คือไปกระทบกับเรื่องของแรงงานเราซึ่งอันนี้นะกระทบกับแรงงานที่อยู่ในอิสราเอลอยู่ในอิหร่านไม่ทางนักเรียนหรือว่าอะไรก็แล้วแต่อันนี้เป็นเรื่องที่รัฐบาลจะต้องอะไรครับดูแลสองนะครับคือต้องเตรียมเรื่องของผลกระทบที่อาจจะกับน้ำมันขณะนี้ราคาน้ำมันยังไม่ได้สูงขึ้นเท่าไหร่นะฮะอยู่ที่ประมาณ75แต่ถ้าเกิดสมมุติในราคาที่ร้ายแรงนะครับมีการและ ปิดช่องแคบฮอร์มุสราคาน้ำมันอาจจะทะลุร้อยแต่อันนี้ไม่ต้องตื่นเต้นหรอกครับมันทะลุร้อยมันปั๊บมันไม่นานมันก็ลงละเพราะว่าสงครามนี้มันไม่ใช่สงครามยืดเยื้อเพราะฉะนั้นนี่ก็
ค่ะ
ครับ
เป็นส่วนที่สองที่จะต้องดูแลเรื่องของความไม่แน่นอนของราคาน้ำมันนะครับกับอันที่สามก็คือเรื่องของอะไรครับเรื่องของการเดินทางการเรื่องของสินค้าหรือต่างๆที่อาจจะเกี่ยวข้องกับเรื่องของทะเลแดงอะไรต่างๆอันนี้ก็เป็น 3-4 ประเด็นนะฮะที่ทางด้านของรัฐบาลเองคงจะต้องมีการเตรียมการเพื่อรองรับแต่ผลกระทบในทางเศรษฐกิจจริงๆผมว่า มีจำกัดมากคืออย่างเก่งราคาน้ำมันก็ขึ้นไปชั่วคราวเท่านั้นเองแต่จะไม่ได้ไปผลกระทบกับน้ำเรื่องของเศรษฐกิจว่าจะทำให้เศรษฐกิจมีการเปลี่ยนแปลงอันนั้นคงไม่ใช่และการรบอันนี้นะครับอาจจะไม่รบก็ได้ในที่สุดอิหร่านก็อาจจะถูกบังคับด้วยสถานการณ์เนี่ยที่จะนำไปสู่การเจรจานะครับหรือไม่ก็คือมีการเปลี่ยนแปลงนะครับในลักษณะที่
ครับ
ไม่ต้องมีเจรจาแต่อาจจะมีการเปลี่ยนแปลงเพราะแรงกดดันในด้านของเรื่องของการรบหรือด้านของการอะไรการเปลี่ยนแปลงภายในอันนี้ก็เป็นส่วนที่ เกิดขึ้นเพราะฉะนั้นโดยภาพรวมผลกระทบต่อเรื่องของเศรษฐกิจทั่วโลกกับอะไรต่างๆเหล่านี้อย่างเก่งก็คือความผันผวนของราคาหุ้นอะไรอย่างที่เราเห็นอยู่กับราคาน้ำมันอาจจะพุ่งขึ้นมาเป็นการชั่วคราวแต่ด้านอื่นนะยกเว้นเรื่องของคนที่เดินทางหรือเรื่องของสินค้าในบางเรื่องผลกระทบก็มีจำกัดอยู่แค่นั้นเองคงไม่ได้มากมายเท่าไหร่ครับ
ครับแล้วในมุมมองของอาจารย์ครับเหตุการณ์นี้เนี่ยจะลุกลามใช้เวลานานแค่ไหนหรือว่าเราจะคลี่คลายสถานการณ์อย่างนี้ยังไงครับในมุมมองของอาจารย์ครับ
ผมคิดว่าสถานการณ์คงไม่ ยื่นยาวเท่าไหร่
ครับ
นะครับแต่ว่าสิ่งที่คนเกรงๆกันนะว่าอันนี้จะนำไปสู่เรื่องของมหาอำนาจเข้าไปเกี่ยวข้องหัวนี้ยุ่งไปเลยแต่ผมขอเรียนดูจากตรงนี้นะมันมีข้อจำกัดเพราะว่าหนึ่งนะฮะทั้งจีนและทั้งรัสเซียเองหลังก็มองว่าเรื่องนี้เป็นเรื่องเขาเรียกว่า vital interest ของอิสราเอลและเป็นของอเมริกา เพราะฉะนั้นถ้าเข้าไปยุ่งเกี่ยวเนี่ยปัญหานี้มันอาจจะกลายมาเป็นสงครามนะครับซึ่งทั้งสองประเทศนะครับผู้ที่ไม่มองเห็นแล้วจริงๆแล้วเป็นส่วนที่ไม่ใช่เป็นผลประโยชน์แห่งความเป็นความตายของเขาไม่เหมือนกับในกรณียูเครนสำหรับรัสเซียนะฮะแล้วก็ไม่เหมือนกับไต้หวันของจีนเพราะฉะนั้นพอเรื่องเอานี้เราเห็นว่าทั้งสองประเทศเนี่ยพยายามที่จะหลีกเลี่ยงนะอย่างเก่งก็เข้าไปประณามนะครับแล้วก็มีการขอให้มีการลด เรื่องของความ การปะทะกันนะครับ ทางรัสเซียบอกเขาอาจจะทำหน้าที่เป็นสื่อในการเป็นตัวกลางจีนก็เหมือนกันแต่ว่าสังเกตดูบทบาทที่เข้าไปช่วยเหลือแม้กระทั่งให้อาวุธกับอิหร่านนะก็ยังไม่มีเลยนะครับเพราะฉะนั้นนี่ถึงก็ว่าโอกาสที่จะนำไปสู่การเผชิญหน้ามหาอำนาจจนกลัวว่าจะเกิดสงครามใหญ่นะอันนี้ผมคิดว่า เรียกว่ามีโอกาสน้อยมากก็แล้วกันนะไม่อยากจะบอกว่ายังไม่มีนะครับน้อยมากเพราะว่ามันไม่ใช่เป็นเรื่องของ เป็นสิ่งที่เรียกว่าเป็น vital interest ของ สองฝ่ายแต่เป็น vital interest ของอเมริกาของยุโรปด้วยซ้ำนะเพราะว่าดินแดนบริเวณนี้เขาต้องการใช้อิสราเอลเนี่ยเป็นเขาเรียกว่าเป็นตัวถ่วงดุลนะครับเป็น vital interest และความเป็นความตายของทั้งอิสราเอลและเป็นของอิหร่านนะครับเพราะฉะนั้นจะจำกัดขอบเขตอยู่ที่ตรงนี้คงไม่ได้ลามปามไปถึงเป็นสงครามใหญ่ครับ
ค่ะ
ครับ
แล้วบ้านเรานี้ประเทศไทยต้องเตรียมพร้อมรับมือไหมคะอาจารย์คะ
ตอนนี้ผมก็คิดว่ารัฐบาลก็กำลังเตรียมพร้อมอยู่ก็อย่างเคยเห็นเมื่อที่เขาปีที่แล้วเรื่องของในตะวันออกกลางก็คือหนึ่งเรื่องของการดุเรื่องของระดมคนนะครับในบางประเทศก็มีการให้กลับนะครับเป็นการชั่วคราวหรืออะไรแล้วแต่สองเรื่องของการเดินทางสามนะฮะในเรื่องของเตรียมพร้อมในเรื่องของราคาน้ำมันนะครับเรื่องของอะไรครับ ของเรานะมีเพียงพอถ้าเกิดมันมีการ อะไรครับยืดเยื้อขึ้นมาบ้างแล้วก็เรื่องของเตรียมตัวในเรื่องมาตรการช่วยเหลือถ้าเกิดราคาพลังงานนะครับสูงขึ้นแล้วก็มีการต่อเนื่องนะอันนี้ก็เป็นส่วนหนึ่งที่สำคัญกับเรื่องหนึ่งก็คือระวังเรื่องของการเดินเรือซึ่งยังไม่รู้ว่าจะลามปามไปถึงขนาดไหนบ้างนะครับ
ครับ
ที่อยู่แถวนั้นนะอันนี้ก็เป็นส่วนหนึ่งที่คงจะต้องมีการเตรียมการรองรับในส่วนนี้ครับ
ครับ
ค่ะวันนี้นะคะทางรายการต้องขอขอบพระคุณนะคะรองศาสตราจารย์ดร.สมชาย ภคภาสน์วิวัฒน์ค่ะนักวิชาการอิสระด้านเศรษฐศาสตร์และการเมืองขอบคุณอาจารย์มากที่มาร่วมพูดคุยนะคะ